ทำไมวันนี้แต่งตัวดูแปลกๆอะ แต่ก็หล่อดีนะเราเกือบจำไม่ได้อะ
เสื้อนี้ย่าซื้อให้
อืม ถึงว่าดูแปลกตาดี แต่ก็ดีละจะมาขอสาวแต่งงานทั้งทีก็ต้องแต่งตัวหล่อๆแบบนี้เนาะ เออแล้ว ทำไมทีถึงมาขอย่าแต่งงานตอนนี้อะ
อ๋อ ก็ จริงๆตอนแรกก็ลังเลอยู่นะ เพราะว่าดูท่าทางย่าเขายังไม่อยากแต่ง แต่ว่าแม่ไปดูดวงมาไง หมอดูก็ทักว่า ถ้าไม่รีบแต่งอาจจะเลิกกัน แม่มาเร่งเราใหญ่เลย
สรุปว่าที่จะได้แต่งงานเนี่ยก็เพราะว่าหมอดูทักก็ดิ
จริงๆเราก็อยากแต่งด้วยนะ กลัวย่าเปลี่ยนใจไปรักคนอื่น
บ้า ย่ามันก็รักทีนั่นแหละย่ามันจะไปมีคนอื่นได้ยังไงอ่ะ เออแต่เราว่ารีบๆแต่งก็ดีแล้วแต่งไว้เถอะ นะ เออ นี่ ดูดอกไม้ก่อนไหม นี่ที่เราสั่งมาเนี่ยเลือกแบบที่ย่ามันน่าจะชอบเลยนะ
โอ้เมเปิ้ล สวยที่คิดไปเยอะเลย ขอบคุณมากนะที่ เป็นธุระจัดการให้ทุกอย่างเลย แล้วอุตส่าห์ขับรถมารับอีก นี่เราว่าถ้าเราจัดการเองทุกอย่างนะ ไม่สำเร็จหรอกเผลอๆหลงทางก่อนถึงบ้านย่า
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้ ไป ไปกันดีกว่าเดี๋ยวรถน่าจะใกล้ติดแล้วตอนนี้เนี่ย ถือไว้ดีๆนะ โอเค เมื่อกี้เราโทรเช็คย่าให้แล้วว่ามันอยู่บ้าน ทีไปหยิบกุญแจตรงโคมไฟหน้าบ้านนะ ย่ามาซ่อนเอาไว้ จะได้เข้าไปเซอร์ไพรส์ในบ้าน โชคดีนะที
หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็ยังคง รักเธอ จดและจำวันเดิมๆช่วงเวลาที่มีเธอยังฝังใจ ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรง